สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เขากลับมาหอดงานแล้วนะคะ <coughs> กำลังพาอารินหน่อยกินข้าวค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขากระทารถเวทีมาอยู่นะคะ วันนี้เขาอยู่วัดบ้านตุ่น อยู่อารันนะคะสระสระแก้ว อร่อยไหมลูก อร่อยไหมเต่า เต่า เจ็บบ่ ระวังตกระวังตก มา เฮ้ อืม อืม ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน อลิสพา พ่อไปแม่ไปเอ้า ถ่ายชนกัน พี่มอสทำอะไร
อ๋อแม่ถ่าย
ไม่ป้าถ่ายเลย
หยุดแล้ว
อ๋อ ก็ถ่ายเลยก็ลงสองมุมไงได้อยู่โอ๊ยอะไรติดขาแม่
เอามาป้ามา เอ็ดวินไทยส้นกัน
อืม โอ้ปวดท้อง
ดีสวัสดีครับ
อ๋อ
อืม
ไงง่องลูก
ได้ได้ใส่แมสเนี่ย
เออเนี่ยใส่ใส่ป้าก็ใส่ เออ
รถ นี่ครับอยู่วัดบ้านน้องตุน
ป้าต้องตุน
บ้านน้องตุน หนองตุนนะครับ
บ้านตุ่นเฉยๆไม่มีหนอง
อ๋อเหรอ วัดบ้านตุน ไม่นี่เกิดยังขึ้นนะครับ
อืม
จะทุ่มหนึ่งแล้วเวทีเรายังไม่ขึ้นปกติ เขาเลิกตีสี่ครับเมื่อคืนทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้สวย นะครับ ถามว่าระยะทางไกลไหมก็ไกลครับ
ไก่
ประมาณ สองร้อย
ครับ
หกสิบกิโล
สวัสดีค่ะ
ครับ สองร้อยหกสิบกิโลนะครับ
อืม
เนื่องด้วย เวทีครับ รถขนเวที รถขนนั่งร้านทั้งหมด นั่งร้านทั้งหมดที่เราใช้เวทีนะครับ
<laughs>
เกิดพังนะครับ พังกลางทาง
หืม จ๋า <laughs> เออให้พี่จับหน่อยลูกไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะครับ
อืม
เพราะว่าออกมาจากที่จุดที่รถมุนก็ออกมาตั้งแต่หกโมงแลง
หมายถึงรถพังเองเฉยๆใช่ไหม
ห้าโมงแลง ใช่รถพังเพราะเราวิ่งงานทุกวัน
อืม
บางคนก็สิมาคอมเมนต์ว่า คือบ่รักษาสภาพรถแน่คือบ่เขาดูแลรถทุกวันครับ เช็ครถทุกมื้อแต่ด้วย งานเขาไปทุกมื้อครับ มันบ่ได้มี
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ลูก
มันบ่ได้มีเวลาแบบว่าต้องเขาไปเข้าศูนย์เขานั่นเขานี่ได้ตลอดเวลา
เอา ไม่ไปไม่ไป
นะครับ
เอาลงพื้นนี่ก็ได้ป้าไม่เป็นไรหรอก
ถามว่ารถเราเช็คทุกวันไหมเช็คครับ
อืม
เช็ค
ไม่ไปทางนู้นนะ
ทุกคันเขาเช็คสภาพทุกคันนะครับ
อืม
คือว่าแล้วครับ มันมันก็บอกไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะ
อืม
ไผสิไปฮู้ว่ายางสิรั่วไผสิไปฮู้ว่าอันนี้สิเป็นสิปัญหารถก็คือรถแหนบแหนบหักนะครับ รถแหนบหัก
อืม
แหนบหักก็คือวิ่งไม่ได้
แล้วทำไงเราจะได้เล่นกี่โมงเนี่ย
ก็
อืม ตอบไม่ได้บอก
พี เอส ดี ก็ว่าสิเฮ็ดให้เร็วที่สุด
อ่า
นะครับ พอรถมาถึงตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบโลอ่าใกล้แล้วก็ประมาณอีกครึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีอ่า
กว่าจะมาถึงเนาะ ประมาณทุ่มหนึ่งกว่าจะมาถึง
พี เอส ดี หัวหน้าฝ่ายคอนวอยของเฮาก็สิเพิ่นบอกว่าสิพยายามเฮ็ดให้เร็วที่สุดนะครับ
อืม ก็ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกอ่าก็กำลังใจกัน
นี่ ก็สิให้เร็วที่สุดถ้าเอาความจริงครับเอาความจริงก็สิประมาณสี่ทุ่มน่าจะได้ทำการแสดงอันนี้ความจริงนะไม่ไม่แบบโอ้ยสามทุ่มกันแล้วครับท่านท่านนี่
<laughs> ไม่ได้ไม่ทันหรอกไม่ทัน
มันมันเก่งเกินไป เออ
ขา
มันเก่งเกินไป
ว่าไงลูกว่าไงว่าไง
ก็ฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจพี่ๆทีมเบื้องหลังทุกคนนะครับก็สองร้อยงานสิมีดอกเทื่อนึงเออแนวนี้นะครับก็สิเกิดขึ้น
อืม อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การนี้ด้วยครับพ่อเวทีรถยังยังนะครับอ๋อไม่ถึงครับไม่ถึงนี่ครับสุดครับสุดก่อนนะครับขอบคุณครับเนี่ยโชคดีที่ทางวัดทางคณะกรรมการเป็นเข้าใจนะครับ
พอมี เอฟ ซี เดินมาถามว่า อ้าวเวทีไปไหน <laughs> มันเดินมาถาม
อุ้ยต่อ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 หัวเสือ
ไหน
ตัวบักใหญ่เลย
อยู่ไหน
บินแมวเมื่อกี้เนี่ย
ป้าเห็นได้ไง
ตาดีเนาะ
อื้อลบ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 มาตรงนี้ เออ ป้าไปไหนแล้ว ป้ากลับรถหรือเปล่า
ก็จะทำให้เร็วที่สุดทุกแผนกนะครับเพราะว่าเวทีมันเป็น เป็นพื้นฐานของทุกอย่างนั่นไง บอกแล้วตัวบักใหญ่เลย
อุ้ยบินใส่หูเลย ถอยมาเร็วถอยมาตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวออกจากตรงนี้แสดงว่ารังมันอยู่นี่หรือเปล่า น้องใช่ไหมน่ะ น้องหญิง น้องมาพอดีเลย
โอเคฝากพี่น้องให้กำลังใจ นะครับ
เอาเอา เอา
โอ้ไง
เหยียบมาอีกจากตรงนี้หน่อย
ครับครับ ผู้สาวมาผู้สาวมา เนี่ย มาถามลูกพี่ใหญ่ของเรา
ทีมงาน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพ่อ
สี่ทุ่ม
ทันคือเอา
ทันทันทัน
อืม
ทันไม่ทันต้องทัน
เออแต่เสียให้เร็วที่สุด
มา
เร็วที่สุดครับ
แต่เสียให้เร็วที่สุดส่วนที่แล้วตอนใดก็ให้เวลาเป็นตัว
ทางไอ้คณะกรรมการมาบอกแล้วบอกว่าบ่เป็นหยัง
เออเพิ่นเข้าใจนะครับ
บ่เป็นหยังละ ค่อยๆเฮ็ดไป
นี่
สี่ทุ่มห้าทุ่มรอเบิ่งคือเก่าเพราะว่า
โอ้โห
คนที่ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายๆเพิ่น
กูคนลุก
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าหยังเพิ่นบอกว่าคนที่ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายๆ
อ่า อ่า
แต่เฮาแต่เฮาบ่ดึงฮอดพุ่นดอกไอ้ว่าบ่เกินสามทุ่มครึ่ง
ครับครับ อ่า
ทุกระบบ
โอ้
ไอ้รับจบแน่นอน
นี่ จากเพียร ผมยังบอกกล้ารับจบไม่ได้แต่ฟังจากปากลูกพี่
เอ็ดดี้การันตีเฉพาะเวทีเครื่องเสียงเนี่ยที่เหลือหนามีกันแล้วแต่
นี่
ให้อาจารย์มอนรับผิดชอบเหรอ
เดี๋ยว ก็ก็คือเมื่อไอ้แล้วสามทุ่มคืนบอของผมก็สิลากไปอีกประมาณสี่สิบนาที
อ่า อ่า
เออ
โบสสิบนาทีก็พอแล้วล่ะ
โอ้ยก็สิเก่งพ้นออกเว้ย
โอ้ยมันต้อง ตึงตึงตึงไปเลยตึง
ว่า
เออโมเมนผมน่ะบ่ยากมันแต่สายมันเสียบแล้วปั๊บ
เลย เลี้ย เลี้ยเลี้ยบักแบงมันบ่
เออผมดันเห็นว่ามือน่ะผมดันขึ้นไปซื้อกระเลนรถ
บอกตอนนี้มันตอนบอกตอนนี้มันตื่นยังน่ะ
เออ อ่ะ
ตอนนี้มันรู้ยังมัน
มันจะรถมันจะรถออกกัด
โอ้
ตัวพี่
แสดงว่าเรามันรู้แล้วนะว่ารถพังเนี่ย
ตัวพี่ตัวพี่
เออมันจะรถออกกัด
ที่ชุ่มเงินคือเนาะ
เอาก็
ผมว่าได้ได้ได้
ลง
ได้ได้ได้ป้อนเนาะ
ลงพนันกันแล้ว
ที่ชุ่มที่ชุ่มเงินขึ้นเด้
บ่ฮอด
แต่คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ค่ะพี่น้อง
ต้องไปได้แบบ
เอา
เอาจะเรียนดียังก่อน
สี่ทุ่มครึ่งขึ้นมาเส้นมา
ถอยถอยเอา คิดว่าเอา
ได้ยินเสียงกลองแล้วเนี่ยเอาสี่ทุ่มลง
ค่อยได้แสดง
เอามันต้องจบที่ข่อยเอามันต้องจบที่ข่อยเนี่ยข่อยยักบาทเอา
มา ลองกลองเนี่ย เอา
บ่เจ้าร้องกองเนี่ย
เออที่ต้องไปตั้มกันเลย
เอาตีวะตีวะ
บ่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 เอาแบบเอาแบบมันนั่นเลย
เล่นเลยเล่นเลย
บอสโจบอสโจเดี๋ยวพันใต้เสด็จได้ไหมเออเอาแบบนั้นเลย
โอเคเนาะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ
เอา
เป็นกำลังใจ
เอาพอมันจบที่ข่อยอยู่แล้วเอาเอาจักบาทเอา
พี่ทีมงานกันนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะ
เอา คอนไว้เริ่มแตะพอ
เอามา